สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่าน มาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 กันครับ เริ่มจากข่าวที่ 1 กันเลย การแพ้ติดต่อกัน 2 นัดทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนเริ่มตั้งคำถามกับอาร์เนอ สล็อตว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ลิเวอร์พูลควรกลับไปยึดแนวทางพื้นฐานแบบเดิม เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับทีม แม้ตอนนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลจะยังคงนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยผลงานชนะ 5 แพ้ 1 ซึ่งยังไม่ใช่สถานการณ์วิกฤตอะไรนัก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเปลี่ยนระบบการเล่นในช่วงต้นฤดูกาลนี้ ได้สร้างปัญหาหลายจุดที่กุนซือชาวดัตช์ต้องรีบแก้ไข และนี่คือ 5 แนวทางที่ลิเวอร์พูลอาจต้องหันกลับไปสู่พื้นฐานเดิม 1. ใช้กองกลาง 3 คนแบบซีซั่นที่แล้ว หนึ่งในปัญหาชัดเจนของลิเวอร์พูลคือการขาดการควบคุมเกม หลายครั้งคู่แข่งสามารถโต้กลับได้ง่าย และครองบอลในแดนหน้าได้บ่อยครั้งเกินไป ปีนี้อาร์เนอร์สล็อตเลือกใช้ระบบกองกลาง 2 คน และให้ฟลอเรนเวียตยืนเป็นเพลย์เมคเกอร์ตัวรุก แม้ดาวเตะเยอรมันจะทำงานหนักไม่แพ้เพื่อนร่วมทีม แต่เขาไม่สามารถช่วยเกมรับได้ดีเท่ากับเคอร์ติสโจน อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ หรือโดมินิกโซบอสไลการกลับมาใช้ชุดกองกลาง 3 คน อย่างไรอันกาเฟนเบิร์ด โดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ น่าจะช่วยให้หงส์แดงลิเวอร์พูลกลับมาคุมพื้นที่แดนกลางได้ โดยเฉพาะเมื่อต้องมาเจอคู่แข่งที่มีความแข็งแกร่งอย่างมอยเซสไคเซโดและเอนโซเฟอร์นันเดสของเชลซี ข้อ 2 ปรับใช้โปรเจกต์ของฟลอเรนเวียตไม่มีใครสงสัยในพรสวรรค์ของฟลอเรนเวียตแต่บางทีแผนพัฒนาของเขาอาจจะต้องถูกพักไว้ชั่วคราว เพื่อประโยชน์ของทีม ไม่จำเป็นว่าต้อง drop เขาออกจากทีมไปเลย เพราะฟลอเรนเวียตสามารถปรับไปเล่นทางฝั่งซ้ายได้เช่นกัน แต่สิ่งสำคัญคือลิเวอร์พูลไม่ควรยึดเขาเป็นศูนย์กลางหลักของเกม จนกว่าจะปรับตัวเข้ากับความเร็วและความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เต็มที่ ข้อ 3 ใช้แอนดี้โรเบอร์สันให้มากขึ้น ย้อนกลับไปในปี 2017 แอนดี้โรเบอร์สันใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะได้ลงเล่นต่อเนื่องภายใต้การคุมทีมของเจอร์เกนคล็อปและมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหากสล็อตจะทำแบบเดียวกับมิลอสเคอร์เคสแข้งฮังการีรายนี้ไม่ได้เป็นตัวหลักของการเสียแต้ม แต่ในทีมที่เต็มไปด้วยผู้เล่นใหม่ การมีประสบการณ์อย่างแอนดี้โรเบอร์สันถือเป็นเรื่องสำคัญ แม้ซีซั่นก่อนเขาอาจไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด แต่เมื่อถูกใช้งานในเกมใหญ่ เช่นเจอกับแอตเลติโกมาดริดหรือเบอร์ลี่ เขาก็ยังแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขา ข้อ 4 มอบตำแหน่งแบ็คขวาแบบถาวร ในตำแหน่งฟูลแบ็กฝั่งขวา อาร์เนอร์สล็อตยังต้องเจอปัญหาอาการบาดเจ็บของคอนเนอร์แบรดลีย์และเยเรมี่ฟิมปง จนต้องขยับโดมินิกโซบอสไลไปเล่นเป็นแบ็คขวาหลายเกม แม้โซบอสไลจะทำได้ดี แต่การดึงเขาออกจากแดนกลาง ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเสียพลังงาน และการเชื่อมเกมที่สำคัญ เจเรมี่ฟิมปงเองก็ยังฟอร์มไม่เข้าที่หลังหายเจ็บกลับมา ดังนั้นตอนนี้คอนเนอร์แบรดลีย์ควรเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในตำแหน่งนี้ และอาร์เนอร์สล็อตควรยึดเขาไว้อย่างต่อเนื่อง ข้อ 5 ดึงโมซาลาห์กลับไปอยู่ในพื้นที่อันตราย โมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิง 3 ประตูและทำ3แอสซิสต์จาก 8 เกม ถือว่าไม่เลว แต่หากเทียบผลงานล่าสุดของเขาเมื่อฤดูกาลก่อน ต้องยอมรับว่าตกลงไปพอสมควร ปัญหาอาจมาจากตำแหน่งการยืน ฤดูกาลนี้เขามักถูกดันออกไปยืนกว้างเกินไป ติดริมเส้นมากกว่าที่เคย จนแทบไม่ได้โอกาสหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษมากนัก การกลับไปใช้ระบบเดิม ที่ทำให้เขาอยู่ในพื้นที่ใกล้ปากประตูมากกว่าเดิม น่าจะช่วยให้โมซาลาห์กลับมาเป็นตัวอันตรายอีกครั้ง เพราะการเล่นให้เข้ากับจุดแข็งของนักเตะที่ดีที่สุดในทีม ควรเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำเป็นอันดับแรก สรุปลิเวอร์พูลอาจไม่อยู่ในสถานการณ์วิกฤต แต่ปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนคือ ระบบใหม่ยังไม่เข้าที่ หากอาร์เนอร์สล็อตกลับไปยึดพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ใช้กองกลาง 3 คน ให้แอนดี้โรเบอร์สันและคอนเนอร์แบรดลีย์ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และดึงโมซาลาห์กลับไปอยู่ในจุดที่เขาอันตรายที่สุด นั่นอาจเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้หงส์แดงลิเวอร์พูลกลับมาสู่เส้นทางลุ้นความสำเร็จได้อีกครั้ง มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ ข่าวร้ายสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลเมื่ออลิซงเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งทีมชาติบราซิล ต้องพักยาว 8 เกม หลังจากได้รับปัญหาอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงอีกครั้ง ในเกมที่บุกไปพ่ายแพ้ให้กับกาลาตาสราย 1-0 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา นี่ถือเป็นอาการบาดเจ็บแฮมสตริงครั้งที่ 4 ของเขาในรอบ 2 ปี และตามรายงานจากเดวิดออนสติน นักข่าวชื่อดังของ The Athletic คาดการณ์ว่าอลิซงเบเกอร์จะกลับมาได้หลังช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายน นั่นหมายความว่าเขาจะพลาดทั้งเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ รวมถึงเกมสำคัญในทั่วยุโรปกับเรอัลมาดริด สถิติอาการบาดเจ็บที่น่าเป็นห่วง ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2018 อลิซงเบเกอร์พลาดการลงเล่นไปแล้วถึง 55 เกม และเมื่อรวมครั้งล่าสุดนี้ ตัวเลขจะขยับเป็น 63 เกมเข้าไปแล้ว ซึ่งถือว่ามากผิดปกติสำหรับผู้รักษาประตู ในปี 2018 ถึง 2019 อลิซงเบเกอร์พลาดการลงสนาม 0 เกม ในปี 2019 ถึง 2020 เขาพลาดลงสนาม 14 เกม ในปี 2020 ถึง 2021 เขาพลาดลงสนาม 8 เกม ในปี 2021 ถึง 2022 เขาพลาดการลงสนาม 1 เกม ในปี 2022 ถึง 2023 เขาพลาดลงสนาม 0 เกม ในปี 2023 ถึง 2024 เขาพลาดลงสนาม 17 เกม ในปี 2024 ถึง 2025 เขาพลาดการลงสนาม 15 เกม ในปี 2025 ถึง 2026 เขาพลาดลงสนาม 8 เกม อาร์เนอร์สล็อตเคยยอมรับเมื่อซีซั่นที่แล้วว่าอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อบ่อยๆของอลิซงเบเกอร์ถือเป็นสิ่งผิดปกติสำหรับผู้รักษาประตู และสโมสรพยายามหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร พร้อมเน้นการดูแลอย่างระมัดระวังที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับผู้รักษาประตูระดับท็อปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อลิซงเบเกอร์มีสถิติอาการบาดเจ็บหนักที่สุด โดยมีเพียงนิกโป๊ปที่พลาดไป 44 เกม กับเบอร์ลี่และนิโคลสันรวมกันที่ใกล้เคียงกับอลิซงเบเกอร์ที่สุด โอกาสของมามาดัตวิลี่อาการบาดเจ็บของอลิซงเบเกอร์เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงรีบเซ็นสัญญาคว้าตัวจอร์จี้มามาดัตวิลี่นายด่านทีมชาติจอร์เจียเข้ามาเสริมทีม และตอนนี้เขากำลังจะได้ลงประเดิมสนามเฝ้าเสาพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมใหญ่กับเชลซีทันที อลิซงเบเกอร์มีสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูลถึงปี 2026 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี แต่ด้วยสถิติอาการบาดเจ็บที่บ่อยครั้ง อนาคตของเขากับหงส์แดงลิเวอร์พูลอาจกลายเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะเลือกต่อสัญญา หรือแยกทางกับเขาในที่สุด มาต่อกันที่ข่าวที่ 3 ครับ ข่าวดีสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลฮูโก้ เอกิติเก้สลัดปัญหาอาการบาดเจ็บ มีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศส และพร้อมช่วยทีมลิเวอร์พูลลงบู๊เชลซีในวันเสาร์นี้ ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลเมื่อฮูโก้ เอกิติเก้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส ถูกเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสของดิเดียเดชอง ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเดือนนี้ หลังมีความกังวลว่าเขาจะเจ็บจากเกมกับกาลาตาซาราย ในเกมบุกแพ้ที่อิสตันบูล0-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาฮูโก้ เอกิติเก้ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ 68 หลังพยายามยืดตัวไปรับบอลที่จ่ายสั้นเกินไปทำให้ทีมแพทย์ของสโมสรลิเวอร์พูลต้องรีบเข้ามาดูอาการทันที และสร้างความกังวลว่าอาจจะเป็นการบาดเจ็บต่อเนื่อง หลังจากที่อลิสซงเบเกอร์เพิ่งมีปัญหาอาการบาดเจ็บไปก่อนหน้านั้น อย่างไรก็ตามเจ้าตัวได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวหลังเกมว่าอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเป็นเพียงตะคริวเท่านั้น ไม่ใช่การบาดเจ็บที่รุนแรง และยืนยันว่าพร้อมสำหรับเกมบิ๊กแมตช์กับเชลซีในวันเสาร์นี้ ล่าสุดมีการประกาศรายชื่อทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งฮูโก้ เอกิติเก้มีชื่อติดโผด้วย โดยทีมตราไก่ทีมชาติฝรั่งเศส จะลงสนามคัดบอลโลกกับอาเซอร์ไบจานในวันที่ 10 ตุลาคม และไอซ์แลนด์ในวันที่ 13 ตุลาคม ต่อจากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้ แม้ดิเดียเดชองจะใช้เวลายาวนานในการแถลงข่าวเปิดตัว 23 ขุนพลทีมชาติฝรั่งเศส แต่เรื่องความฟิตของฮูโก้ เอกิติเก้ไม่ได้ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นหลัก แสดงให้เห็นว่าไม่ได้มีความกังวลอะไรนักหนา สถานการณ์ในลิเวอร์พูลคาดว่าฮูโก้ เอกิติเก้จะพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมบุกเยือนเชลซี ซึ่งจะเตะเวลา 5 โมงครึ่งตามเวลาท้องถิ่นของประเทศอังกฤษ แต่มีแนวโน้มว่าอเล็กซานเดอร์ อิซักจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อน อาร์เนอร์ สล็อตยอมรับหลังเกมที่พ่ายแพ้ให้กับกาลาตาซารายว่านักเตะบางคนรวมถึงฮูโก้ เอกิติเก้และอเล็กซานเดอร์ อิซักไม่ได้มีปรีซีซั่นเต็มรูปแบบ จึงไม่สามารถลงเล่นทุกเกมได้ เพราะมีความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บ ผมอยาก rotation นักเตะให้น้อยกว่านี้ แต่บางครั้งมันไม่ใช่เรื่องที่อยากทำแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพราะนักเตะยังไม่พร้อมที่จะลงเล่นเต็มเกม 90 นาทีติดต่อกัน 3 นัด ในช่วงเวลาเพียงแค่ 7-8 วัน อาร์เนอร์ สล็อตกล่าว ในทีมชาติฝรั่งเศสฮูโก้ เอกิติเก้ยังต้องเจอกับการแข่งขันที่สูง โดยมีทั้งคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู และชองฟิลิป มาเตต้าที่เบียดแย่งชิงตำแหน่งตัวจริง รองจากกองหน้าตัวจริงอย่างคเลียน เอ็มบัปเป้สำหรับฮูโก้ เอกิติเก้เขาเพิ่งถูกเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้ว แทนที่รายันแชกี้ที่บาดเจ็บ และได้โอกาสลงเล่นในฐานะตัวสำรอง ทั้งเกมกับยูเครนและไอซ์แลนด์ สรุปลิเวอร์พูลโล่งใจเมื่อฮูโก้ เอกิติเก้ไม่ได้บาดเจ็บหนัก และพร้อมช่วยทีมในเกมใหญ่กับเชลซี ขณะเดียวกันการมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นสัญญาณบวกต่ออนาคตของเขา แต่ในถิ่นแอนฟิลด์เกมนี้แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลต้องรอดูว่าอาร์เนอร์สล็อตจะเลือกส่งเขาลงเป็นตัวจริง หรือเก็บไว้เป็นไม้เด็ดแทนที่อเล็กซานเดอร์อิซักมาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเคนนี่ดันกิตให้คำแนะนำฟลอเรนเวียตการย้ายทีมมูลค่า 116 ล้านปอนด์ของฟลอเรนเวียตจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนมายังสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมเสื้อหมายเลข 7ทำให้เขาถูกคาดหวังสูงลิ่วแต่ในช่วงเริ่มต้นกับหงแดงลิเวอร์พูลดาวเตะทีมชาติเยอรมันวัย 22 ปีรายนี้ยังไม่สามารถสร้างอิมแพคที่ชัดเจนให้กับทีมได้หลังลงสนามไปแล้ว 9 นัดทำได้เพียง 1 แอสซิสต์และยังไม่มีประตูอย่างไรก็ตามเจ้าของเสื้อหมายเลข 7 ระดับตำนานอย่างเซอร์เคนนี่ดันกิตได้ออกมาแสดงความมั่นใจว่าฟลอเรนเวียตจะกลับมาฉายฟอร์มได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะไม่ได้เล่นร่วมกันกับ 2 กองหน้าตัวใหม่อเล็กซานเดอร์อิซักและฮูโกเอกิติเก้ในการให้สัมภาษณ์พอดแคสต์ Stick to Football เคนนี่ดันกิตอธิบายว่าสิ่งที่ผมคิดว่าเขาควรทำต่อไปคือในสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้เขาเล่นบอลกับเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมเปิดพื้นที่ให้ตัวเองเล่นได้ทั้งสองด้านและมักควบคุมบอลได้แม้มีแรงกดดันเขายังยกตัวอย่างการประสานงานของอเล็กซานเดอร์อิซักที่กำลังสื่อสารเรื่องการเคลื่อนที่กับเพื่อนร่วมทีมและเชื่อว่าเมื่อเข้าใจกันมากขึ้นฟลอเรนเวียตจะกลายเป็นตัวปั้นเกมที่สร้างโอกาสได้แบบอันตรายจริงๆเมื่อถูกถามเปรียบเทียบการประสานงานระหว่างฟลอเรนเวียตกับ2กองหน้าตัวใหม่กับคู่หูในตำนานของเขาเองอย่างเอียนรัตเคนนี่ดันกิตตอบว่าสิ่งสำคัญคือการซ้อมร่วมกันผมเคยบอกกับรัชชี่ว่าถ้ามีช่องตรงนั้นให้ปล่อยไว้เดี๋ยวผมจ่ายให้แล้วคุณก็วิ่งไปแค่นั้นเองด้านฟลอเรนเวียตเองก็ยอมรับตรงๆว่าการไม่มีประตูอาจเป็นปัญหาแต่เขามั่นใจว่าจะกลับมาได้โดยให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเยอรมันว่าไม่ช้าก็เร็วทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติขณะเดียวกันรูดี้โฟเลอร์ตำนานลูกหนังทีมชาติเยอรมันและผู้อำนวยการทีมชาติชุดปัจจุบันก็ออกมายืนยันกับบิลว่าไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลฟลอเรนเวียตไม่ควรปล่อยให้ตัวเองกดดันเกินไปผมมั่นใจว่าเขาจะแสดงให้แฟนบอลอังกฤษเห็นว่าเขามีดีแค่ไหนการย้ายไปเล่นในลีกใหม่และสโมสรใหม่มันเป็นเรื่องปกติที่จะต้องใช้เวลานักเตะอาชีพทุกคนจะต้องเจอเรื่องนี้มาแล้วทั้งนั้นและผมมั่นใจว่าด้วยคุณภาพการเล่นและความขยันเขาจะทำได้สำเร็จอย่างแน่นอนสรุปแม้จะยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้สมราคาแต่ทั้งตำนานลิเวอร์พูลอย่างเคนนี่ดันกิตและตำนานทีมชาติเยอรมันอย่างรูดี้โฟเลอร์ต่างออกมาให้กำลังใจและเชื่อมั่นว่าฟลอเรนเวียตจะก้าวข้ามช่วงเวลาแห่งการปรับตัวและระเบิดฟอร์มสมค่าตัวกับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนและนี่คือสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 ครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรวมเดินทางไปกับผมให้ได้ 10,000 Subscribe กราบขอบพระคุณมากครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ